แน่นอนนี่คือลักษณะของโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำซึ่งแนะนำรถ Jeep Grand Cherokee ปี 2025 ในภาษาไทยพร้อมการรีวิวสเปคและฟีเจอร์รวมถึงการแนะนำช่อง Retro Rides Review และปิดท้ายด้วยการชวนกดติดตาม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Retro Rides Review ที่นี่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นเก่า รุ่นใหม่และรุ่นหายากในสไตล์ที่ละเอียด ลึกและเข้าใจง่ายวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV รุ่นล่าสุดที่น่าจับตามองมากที่สุดของปีนี้ Jeep Grand Cherokee ปี 2025 Jeep Grand Cherokee 2025 มาในภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งแต่หรูหรา เป็นการผสมผสานระหว่างความออฟโรดสายเลือดแท้กับความสะดวกสบายระดับพรีเมียม ดีไซน์ด้านหน้าถูกปรับใหม่ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าทรง7ช่องอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่ถูกตกแต่งให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวเพิ่มความสปอร์ตส่วนด้านหลังของรถก็มีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยและโดดเด่นบนท้องถนน ในด้านขุมพลัง Grand Cherokee 2025 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.6 ลิตร และรุ่น Plug-in Hybrid ที่ใช้ชื่อว่า CX ซึ่งรวมพลังงานจากเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.0 ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมถึง 375 แรงม้าแรงบิดกว่า 637 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time พร้อมระบบควบคุมแรงบิดอัตโนมัติ ซึ่งสามารถลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังรองรับโหมดการขับขี่หลากหลาย ทั้งบนถนนเรียบและทางวิบาก ภายในห้องโดยสารนั้นจี๊ปยังคงเน้นความพรีเมียมและความสะดวกสบาย เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.1 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมความเร็วแบบอัจฉริยะ ด้านหน้าคนขับยังมีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 10.25 นิ้วให้ความรู้สึกเหมือนขับรถยนต์ไฟฟ้าระดับไฮเอนด์ ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยจัดเต็มเช่นเคย ด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบตรวจจับคนเดินถนนกล้องรอบคันและระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ แถมยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถจอดรถให้เองได้ทั้งแนวตรงและแนวขวาง เรียกได้ว่าเป็น SUV ที่เน้นทั้งสมรรถนะและความปลอดภัยแบบครบครัน จุดเด่นอีกอย่างของ Grand Cherokee รุ่นใหม่นี้คือความสามารถในการปรับเปลี่ยนการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นแบบ 5 ที่นั่งหรือแบบ 7 ที่นั่งก็มีให้เลือกใช้งานได้ทั้งแบบครอบครัวหรือสายเดินทางที่ต้องการพื้นที่บรรทุกสัมภาระเยอะๆ แถมยังมีระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่สามารถปรับระดับความสูงได้อัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นเมื่อวิ่งบนถนนปกติ และยกระดับความสูงเมื่อออกทางออฟโรด แม้ราคาของ Jeep Grand Cherokee 2025 จะสูงกว่าคู่แข่งบางรุ่นแต่เมื่อมองในภาพรวมทั้งการออกแบบเทคโนโลยีและสมรรถนะถือว่าเป็น SUV ที่คุ้มค่าสำหรับคนที่มองหาความพรีเมียมและการใช้งานที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร ในมุมมองขององค์การใช้งานในชีวิตประจำวัน Grand Cherokee เหมาะทั้งกับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล เพราะมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีมากแม้ในความเร็วสูง ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง และยังมีช่องเสียบ USB และระบบชาร์จไร้สายในทุกแถวที่นั่ง รองรับการใช้งานของทุกคนในรถ หากคุณกำลังมองหา SUV ที่มีความสมดุลระหว่างความดุดันในการขับขี่ ความหรูหราในการโดยสาร และความปลอดภัยที่ทันสมัย Jeep Grand Cherokee 2025 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง และนี่คือทั้งหมดจาก Retro Rides Review สำหรับวันนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นต่อไปที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากต้องการเวอร์ชั่นตัดต่อสำหรับอ่านระหว่างถ่ายวิดีโอ หรือเวอร์ชั่นพร้อมไฮไลท์สำคัญให้บอกได้เลยนะครับ